ใส่น้ำเกลือกันเลย
ตัวนี้เป็นเนื้อปลากรายนะครับ ที่เฮาตกได้นะครับ เอามานวดนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ด ไอ้แกงเขียวหวานนะครับ ลูกชิ้นปลากรายนะครับ นวดนวดนวดจนเนื้อมันฟู ใส่น้ำอยู่
ใส่น้อยๆก็ได้
แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ผสมน้ำเกลือ นวดไปเรื่อยๆนะครับจนเนื้อมันฟู
อันนี้ก็หยิบออก
นวดไปนำเพื่อจะมีกางเก็บออกนำนะครับ นวดประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เนื้อมัน นุ่มมันเหนียวมันฟูนะครับ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นเนื้อปลากรายที่เรานวดแล้วนะครับ มันก็จะออกฟูๆจังซี่นะครับ เหนียวนุ่มเด้งนะครับ เนื้อปลากรายที่เรานวดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดลูกชิ้นต่อครับ นี่ก็กำลังต้มน้ำอยู่ เดี๋ยวไปเฮ็ดลูกชิ้นต่อครับ ตัวนี้เป็นเนื้อปลากรายที่เรานวดแล้วนะครับเอามาปั่น ให้เป็นลูกชิ้นนะครับ ปั่นต้มใส่น้ำร้อนนะครับ น้ำเดือดๆให้เป็นลูกชิ้นนะครับ ไว้ถ้าไปใส่ แกงเขียวหวานปลากรายนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลากรายล้วนๆนะครับไม่ได้ผสมแป้งเลยนะครับ มีแต่เนื้อปลากรายเลยนะครับ แล้วก็ต้มไว้อีกสัก สิบนาทีนะครับ
แกงเขียวหวานเสร็จแล้วใส่เนื้อปลากรายลงไป
ลูกชิ้นปลากรายใส่ลงไปครับแกงเขียวหวาน คน เต็มหม้อเนี่ย
เสร็จเรียบร้อย โอ้ยหล่น
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย
หยัดเฮียไว้
เนื้อปลากรายนุ่มๆเด้งๆ